รีวิว Haro LEUCADIA สองพันยี่สิบสอง take หนึ่ง เก้าพัน เท่าไหร่วะ เอาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Haro LEUCADIA ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในงบต่ำหมื่น สเปคเป็นแบบไหนเรามาชมคลิปนี้ได้เลยครับผม
คือผมก็เหมือนกับทุกคนที่ภาวนาขอกับพระเจ้าขอกับพระเจ้าให้ผู้นำเราเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้และสามารถจัดการวิกฤตนี้ได้แต่ความจริงคือ ดูแล้วแผนการรับมือของรัฐทั้งหมดไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่มันดูแล้วสมเหตุสมผลและบอกเลยพวกเราตายห่ากันหมดแน่
สวัสดีครับ หลังที่เราห่างหายกันมานานนะครับ กลับมารอบนี้นะครับ พบกับ Haro LEUCADIA นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ในงบต่ำหมื่นนะครับ ก็คือราคาเพียงแค่ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับ Haro LEUCADIA ปี สองพันยี่สิบสอง นี้มีด้วยกัน สอง สีคือสีดำด้านแบบนี้นะครับ กับสีดำแดงแบบด้านบนนี้นะครับ สเปคเป็นแบบไหนเรามาชมกันนะครับ ตัวนี้เฟรมมาที่ไซส์ ยี่สิบจุดห้า นะครับ ท้ายอยู่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ไม่เกินนี้นะเท่าจากที่ดูจากตรงนี้แล้วนะครับผมในตัวเฟรมนี้ยังเป็น high-ten อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ chromoly แน่นอนครับรถต่ำหมื่นไม่มีแน่นอนครับ chromoly นะครับชุดกระโหลกยังเป็นอเมริกัน บี บี หรือว่าชุดกระโหลกใหญ่นั่นเองนะครับยังไม่เป็นเม็ดส่วนในลูกปืนเนี้ยยังเป็นลูกปืนเม็ดอยู่นะครับที่อยู่ในส่วนของชุดกระโหลกชุดคอเช่นกันเป็นขนาดหนึ่งเซนหนึ่งส่วนแปดนิ้วนะครับถ้วยคอตอกลูกปืนเม็ดเหมือนเดิมนะครับผมแต่เฟรมปีนี้เหมือนกับว่าเขาออกแบบเฟรมมาให้ท่อเล็กกว่าเดิมนะครับก็ดูสวยดีนะครับมาพร้อมเป๊กเหล็กนะครับสี่อันหรือสองคู่นั่นเองนะครับหน้าหลังเลยนะครับผมส่วนของตะเกียบตะเกียบออฟเซ็ตประมาณสามสิบมิลนะครับทำมาได้สวยแต่จับตรงนี้แล้วเนี่ยผมยังให้ความรู้สึกว่าน่าจะเป็น high-ten นะครับมีนอเบรกมาให้ด้วยนี่มาพร้อมเบรกหน้าแบบนี้เลยนะครับผมชุดคอเป็นอลูมิเนียมนะครับงานหล่อของ Haro ทำมาได้สวยครับไม่ยาวมากดีกว่าตัวปีที่แล้วนะครับผมมาดูในแฮนด์กันบ้างนะครับแฮนด์ตัวนี้จะเป็นประมาณ แปดจุดห้า นะครับให้ปลอกแฮนด์มานิ่มมือเบรกทำมาสวยมีเบรกให้หน้าหลังซ้ายขวาเลยนะครับผมใส่โรเตอร์มาให้ด้วยนะครับพร้อมหมุนจะหมุนคอ เจ็ดสิบแปด รอบแล้วแต่เลยนะครับหลักอานเป็นหลักอานเหล็กนะครับขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับผมยังเป็นตัวเบาะรางอยู่นะครับก็จะระบบการไขก็คือไขซ้ายขวาอย่างนี้นะครับเพื่ออัดเข้าไปเบาะเนี่ยทำดีไซน์ใหม่มาแล้วนะครับมาดูในส่วนของขาจานกันบ้างนะครับขาจานก็จะเป็นโคโมแปดเขี้ยวนะครับตัวปีนี้ทำขาจานยาวมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลใบจานเหล็ก ยี่สิบห้า ฟันนะครับโซ่ เค เอ็ม ซี แบบบางนะครับ full link เหมือนเดิมนะครับเบรกหลัง Haro เบรกหน้าไม่มียี่ห้อเบรกหลังนี่ทำมาเป็นคล้ายๆกับ ซี เอ็น ซี แต่ว่าเป็นงานหล่อนะก็ทำมาสวยเด้งไหมโอเคเด้งใช้ได้นะครับยาง สองจุดสี่ ครับหน้าหลังนะครับขอบล้อแน่นอนครับหนึ่งชั้นแน่นอนนะครับผมสามสิบหกรูเหมือนเดิมนะครับดุมหน้าเป็นดุมหน้า ball bearing นะครับหรือที่เราเรียกว่าลูกปืนเม็ดนั่นเองนะครับดุมหลัง คอกเก้าแกนสิบสี่นะครับเป็นลูกปืนเม็ดเหมือนกันนะครับและในส่วนของบันไดบันไดก็เป็นบันไดแกนใหญ่นะครับออกทรง slim หน่อยหน้าตาดีก็ทั้งหมดนี้ก็คือรถ Haro ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคา เก้าพันหกร้อย บาทนะครับสเปคประมาณนี้กับรถราคาต่ำหมื่นนะครับแล้วก็หน้าตาถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแถมเป๊กด้วยอีกสองคู่นะครับก็ประมาณนี้ครับมีสีนี้สีดำนะครับกับสีแดงหน้าดำนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูภาพลักษณ์โดยรวมเป็นแบบไหนนะครับสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ นะครับสนใจสินค้าหรืออยากจะประกอบรถหรือดูอะไหล่ชิ้นอื่นๆสามารถดูได้ในเว็บนะครับหรือทักข้อความส่วนตัวข้อความเพจได้เลยครับผม